กติกา ในแต่ละแมตช์จะมีผู้แข่งขันทั้งหมด 2 คนครับ เราจะจับเวลาเพื่อให้ผู้แข่งขันรับประทานอาหารให้หมด และจะสิ้นสุดลงเมื่อผู้แข่งขันคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถทานอาหารหมดภายในเวลาหรือขอยอมแพ้ ในกรณีที่ผู้แข่งขันทั้งสองคนนั้น ทานอาหารไม่หมดเราจะวัดปริมาณอาหารที่เหลือในจาน เพื่อตัดสินผู้ชนะในแมตช์นั้น ผู้ชนะในแต่ละแมตช์จะได้เจอผู้ท้าชิงคนใหม่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสิ้นสุดซีซั่น
เกมนะครับ ตอนนี้อายุ 26 ปีครับ ตอนนี้ทำอยู่ในตำแหน่ง Business Operation ครับ นี่แล้วกินข้าวมันไก่ครับ ก็คือ อิ่มมากจุมากครับ แล้วก็มันเป็นเมนูเดียวซ้ำๆเนาะ ประมาณวนประมาณ 4-5 รอบอะครับ ดังนั้นเราก็ต้องแข่งกับความอิ่มไม่พอครับ ต้องแข่งกับความเลี่ยนด้วยนะครับ ก็เรียกว่าอิ่มจุกไปเลยครับ รู้สึกกดดันครับ เพราะว่าโดนแบกรับความคาดหวังแทนครับ นี่มั่นใจครับเต็มร้อยครับผม สู้ๆนะครับ เรากินด้วยกันด้วยความอร่อยนะครับ อิ่มไปด้วยกันจุกไปด้วยกันนะครับ แน่นไปด้วยกันครับผม
ชื่อออฟนะครับอายุ 28 ครับผมอาชีพเป็นตัวแทนประกันสนใจติดต่อได้นะครับผม
ขายของแล้วหนึ่ง
กินไปเรื่อยครับจนกว่าจะจุกเคยกินแบบบุฟเฟ่ต์ครับกินไปเรื่อยจนแบบเหนื่อยมากจนแบบอยากจะออกไปอ้วกอะครับ เต็มที่ครับก็มั่นใจเต็มที่คือ มาลองดูครับแชมป์ใหม่ด้วย ก็เต็มที่ทั้งคู่แหละครับก็มาลองดูครับว่าใครจะดุกว่ากัน
ก่อนอื่นนะครับก็ บางคนอาจจะงงว่าทำไมเหลือแค่2คนเนาะว่าตาลหายไปไหนจากครั้งที่แล้วว่าเราจะให้ตาลมาล้างตานะฮะต้องถามก่อนว่าอยากรู้เหตุผลแบบ Content หรือว่าเหตุผลที่เป็นจริง
เอา Content เอา Content
เหตุผล Content หรอคือตาลมันเป็นแชมป์หลายสมัยพอมันแพ้เกมเหมือนเดิมมันแบบเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีก็เลยไม่มาเลย ส่วนเหตุผลแท้จริงก็คือมีปัญหาสุขภาพแต่ว่าตาลไปผ่านการอะไรศัลยกรรมช่องปากจึงไม่สามารถรับประทานอาหารเยี่ยงคนปกติได้เป็นเดือนนะฮะตอนนี้ตาลก็คือหยอดน้ำซุปหยอดน้ำข้าวต้มอย่างเดียวนะฮะตอนนี้ อ่ะจานแรกของเรานะฮะเป็นอาหารที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบกันอย่างดีนะฮะดูปริมาณที่เห็นอยู่นี้นะฮะกระเพราไก่ล้นราดข้าวโปะไข่ดาวเห็นล้นขนาดนี้แค่60 บาทเท่านั้นเอง
ถูกมาก
ได้
ถูกจริง
คุณคิดว่า10 นาทีคุณจะกินหมดไหมฮะ อ่ะเราต่อให้ละกันรอบนี้นอกจากข้าวเยอะมากเราจับเวลา20 นาทีนะครับ20 นาทีสตาร์ทเริ่มได้ครับ
ข้าวแน่นมากอ่ะ
เธอเห็นใช่ไหมว่ามันแบบมันพูนมาก แล้วไก่คือปิดหน้าข้าวนะ แล้วเธอเห็นชั้นข้าวปะว่ามันสูงขนาดไหนอะ
อร่อยนะพี่
ข้าวช้อน
อร่อยฮะ
ก็อร่อยนะ กำลังดีรสชาติกำลังดี
นี่ เนี่ยใครชอบสายแบบสายคุ้มเนาะ หรือใครกินน้อยฉันว่า จานนี้สองคนยังกินอิ่มเลย
มากับแฟนอ่ะเฉลี่ยคนละ30ถูกมาก เพราะมันเยอะมาก
แต่นี่คือกินดุไงเราให้กินคนเดียวไง
ตรงกลางโคตรร้อน
ใช่ร้อนร้อน
ตรงกลางร้อนมาก
ตรงกลางร้อนมาก
แตงกวาต้องกินมาครับ
แตงกวาไม่ต้องก็ได้ครับเราเน้นไก่ข้าวและไข่ดาวครับ คิดดูให้20 นาทีนะดูจากปริมาณข้าวก่อนนะฮะ โอ้โห จากตาฉันเมื่อกี้นะตอนคุณออฟของเรานะคุยข้าวนะควันขึ้นมาแบบ ควันกรุ่นมากแกคือแบบ ร้านนี้มันช่างเหมาะกับการกินดุมากๆเพราะว่าดูปริมาณแล้วมันแบบ มันมีสองอย่างไม่ท้าทายก็ท้าตายอ่ะใช้คำนี้
นี่แหละกินจนกระเพาะร้องไห้
<laughs> นี่เพิ่งเริ่มต้น อย่าเพิ่งรีบตายฉันเพิ่งเริ่ม ทั้งสองคนคือมา4 โมงมื้อเย็นแกกำลังหิวซกเลย พร้อมมาก5 นาทีผ่านไปนะครับ ปริมาณข้าวมีความพร่องอยู่บ้างแต่ก็ประมาณครึ่งหนึ่งเท่านั้น และคนแข่งบอกว่า5 นาทีนี้ช่างยาวนานเหลือเกิน ไม่หมดสักที ผ่านไปแล้ว10 นาทีนะครับถือว่าใกล้จะหมดจานแล้วนะครับนี่เห็นไหมเหลือแค่นี้เอง ชิวๆ20 นาทีที่ให้คือเหลือๆแน่นอนนะฮะ เกมถือว่าหมดไปเรียบร้อยนะครับส่วนออฟก็เป็นคำสุดท้ายนะครับ หมดไปเรียบร้อยในเวลา ก็คือในเวลา11 นาทีนะครับทั้งสองคนหมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้นั่งพักสักครู่ฮะเพราะของจริงกำลังตามมาฮะ แก ไก่ล้นที่ว่าแน่ ต้องแพ้ตัวนี้จ้ะฉันพูดเลยนะคนแข่งชนะเขาเรียกว่านะสบถอุทานด้วยคำหยาบคายทั้งหลายที่จะพูดได้ สิ่งนี้คือสเต็กถาดอาม่าในราคา 398 มีอะไรบ้างหรอ สเต็กหมูนุ่มพริกไทยดำ สเต็กอกไก่พริกไทยดำ สเต็กไก่ spicy สเต็กปลาทอดไซส์ M เบอร์เกอร์ charcoal หมูบด เฟรนช์ฟรายราดชีสหอมทอดนักเก็ตไก่และสลัดผัก เราเป็นการแข่งกินดุแบบเด็กอ้วนเนาะ สลัดผัก จะไม่กินก็ได้นี่อนุโลม และถาดนี้ความที่มันใหญ่มาก ขออนุญาตให้เวลา 40 นาที ทีมงานพร้อมไหมฮะ จับอาวุธให้พร้อมครับ ช้อนส้อมทั้งหลายแหล่ครับ 40 นาที สตาร์ท เริ่มได้ครับ ฉันเห็นแล้วฉันอยากกินมากแก แต่ฉันกินคนเดียวคงไม่ได้หรอกนะ แต่ฉันสั่งมาให้คนแข่งกินนะแกคิดดูแล้วกัน เป็นไงฮะ รสชาติอร่อยไหมฮะ
อร่อยครับ
เนื้อแน่นเลยนะพี่
ผ่านไปนะครับ 10 นาทีแล้วนะครับ เราตั้งไว้ 40 ถือว่าปริมาณพร่องไปเยอะพอสมควรนะ
มันอาจจะไปค้างตอน30ก็ได้
เพราะว่าปริมาณที่ปกติ แกพนักงานที่ร้านอะพอสั่งสเต็กถาดนะเขายกจานออกมา 4-5 จานอะ
อ่านยังไงพี่
หารู้ไหมว่าแล้วหนึ่งถาดกินหนึ่งคน
โปรตีนชั้นดี
โปรตีนเน้นๆ คาร์โบก็เน้นๆ นี่ลุ้นอยู่เนี่ยหมด10 นาทีก็ต้องสั่งเมนู3ไหม
อย่าเลย
เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อน
อย่าเลย
เกมถึงขั้นบอกว่าอย่าเลยเหรอ
กระเพาะร้องไห้แล้ว
ร้องไห้เหรอ
มันแน่นนะพี่
กระเพาะร้องไห้แล้ว
ผ่านไป15 นาทีนะครับ เกมก็คือ จะหมดแล้วในขณะที่ออฟนี่ยังเหลือพอสมควร มันวัดใจตรงนี้แหละออฟจะไปต่อหรือขอยอมแพ้ถ้าเกมหมด ผ่านไปครึ่งทาง 20 นาทีแล้วนะครับตอนนี้ ปริมาณของออฟตอนนี้ ปริมาณของเกมตอนนี้ฮะ
ดูนะไส้แม่งอย่างแน่นแบบไม่มีเละเลยอ่ะ
โอ้โห 1 นาทีสุดท้ายแล้วครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาครับเย้ ปริมาณที่เหลือเนาะ อ่ะของออฟที่เหลือเนาะอ่ะออฟรบกวนเอามือ present หน่อยที่เหลือตอนนี้นะฮะ อ่ะเฟรนช์ฟราย1กองนะฮะแทบไม่ได้กินนะฮะยังเหลือเบอร์เกอร์หมูอยู่พอสมควรสลัดไม่นับขนมปัง1ชิ้นไข่ต้ม ของเกมนะครับขนมปัง1ชิ้นเฟรนช์ฟรายเกือบหมดอ่ะ ไม่ต้องชั่งกันละ ยีกับเกมแชมป์สมัยที่2เย้ อ่ะเกมครับรู้สึกไงกับการชนะแมตช์วันนี้ครับ
รู้สึกกดดันอีกแล้วครับต้องแข่งรอบหน้าหรือเปล่า <laughs> ก็สเต็กเป็นหัวข้อที่ผมชอบกินอยู่แล้วครับชอบกินสเต็กอยู่แล้วทรมานน้อยกว่าข้าวมันไก่ครับ ก็โอเคครับแต่ว่าที่ตัดกำลังก็คือตัวของทอดครับเพราะว่ากินมากๆแล้วมันเลี่ยนใช่ครับ
ได้ครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตมาที่ออฟนะขอบคุณออฟที่มาร่วมสนุกวันนี้ฮะรู้สึกยังไงบ้างฮะออฟเลยสำหรับประสบการณ์นะ
เหนื่อยเหนื่อยมากเลยครับ
นะฮะขอบคุณออฟมากที่มาร่วมสนุกแล้วก็สัมผัสประสบการณ์ร่วมกันในวันนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่านถึงไมค์ที่เกมเหมือนเดิมนะครับ จะแจ้งเกมว่า EP หน้า จะเป็น EP Finale ปิดซีซั่นนี้แล้วครับ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยครั้งหน้าจะเป็นศึกครั้งสุดท้ายของเกมแล้ว ที่เกมจะได้แข่งกับผู้ท้าชิง กลุ่มสุดท้าย และตัดกันเลยว่าแชมป์ตัวจริงของกินดุซีซั่น1จะเป็นใครอย่างไรนะครับยังไงก็ฝากติดตามกินดุ Challenge Finale นะครับในวันพุธสุดท้ายของเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดี ครับ
Yeah.